ดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ย่างปลาดุกกินข้าวเช้าครับผม ปลาดุกครับผม ปลาดุกมาแต่ตลาดครับผม สี่ตัวหกสิบบาทครับ อันนี้สี่ตัวสี่สิบ ตกตัวละสิบบาท ขนมอีกยี่สิบ หกสิบบาทครับผม อันนี้สี่ตัวตกตัวสิบบาทครับผม เขาทำมาให้เลยครับ มาแต่ตลาดครับ กับน้ำจิ้มไอ้น้ำไอ้น้ำหมักครับผม ก็ปลาดุกมันคาวครับ เราต้องทามันครับผม ทาเพื่อความอร่อยครับผม นี่ครับ มันจะกรอบได้บาดเลย หอมๆ อ้อย ทีนี้มันจะแซ่บได้บาดนี่ นี่ครับ ทาลงไปในตัวมัน มีพวกข่าตะไคร้พวกนี้แหละครับ ให้มันหอมๆ แซ่บๆ นี่ครับ คล้ายๆ เฮานึ่งปลาได้บาดนี้ ให้มันกรอบๆ นี่ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ บ่ยาวนะครับ คลิปนี้สั้นๆ